วันนี้จะขอเล่าถึงความเป็นมาของ cottage หลังนี้กันสักหน่อยครับ หลังจากที่สร้างเสร็จมาเป็นปี cottage หลังนี้เนี่ยเป็นสไตล์ Cape Dutch ผมได้แรงบันดาลใจมาจากการเดินทางไปที่ Cape Town ครับ ต้องบอกว่าผมชอบที่นั่นมาก โดยเฉพาะสถาปัตยกรรมแนว Cape Dutch ซึ่งมีกลิ่นอายของอารยธรรมยุคโคโลเนียล บ้านสีขาวอารมณ์บ้านฟาร์มที่ดูเรียบง่าย แต่ก็มีชั้นเชิงด้วยงานศิลปะ และก็งานฝีมือ ตัดกับหลังคาสีเข้มที่ดูโดดเด่น แต่กลมกลืนไปกับธรรมชาติ มีความคลาสสิกหรูหรา แต่ก็อบอุ่นแบบอยู่ได้จริง ทั้งหมดเนี่ยยังประทับใจผมอยู่จนทุกวันนี้เลยนะครับ และที่สำคัญคือสีสันและอารมณ์เหล่านั้นเนี่ยเขาสามารถสะท้อนตัวตนของความเป็นผมได้อย่างไม่น่าเชื่อ สงบอบอุ่นมั่นใจ และมีความสุขกับธรรมชาติรอบตัว ตอนที่ตัดสินใจจะมาสร้างบ้านที่เขาใหญ่หลังนี้ ผมตั้งใจจะสร้างให้เป็นบ้านสวนสไตล์ cottage เพื่อใช้เป็นบ้านพักผ่อนเวลามาทำสวน เป็นเรือนรับรอง และจะต้องเป็น cottage ที่มีความแตกต่าง บ่งบอกถึงสไตล์และสะท้อนความเป็นตัวตนของผมเอง อย่างที่ผมบอกผมเลือกสไตล์ Cape Dutch มาเป็นต้นแบบ หลังจากที่ได้เดินทางไปที่ South Africa เพราะว่าประทับใจในรูปแบบของอาคาร ที่มีกลิ่นอายของสถาปัตยกรรมดัชในยุคล่าอาณานิคม อาคารยังมีอิทธิพลจากเยอรมัน ฝรั่งเศส และอินโดนีเซีย ทำให้รูปแบบของตัวอาคารสไตล์ Cape Dutch พิเศษโดดเด่น ด้วยหลังคาทรงจั่วสามเหลี่ยมที่สมมาตรและมีความลาดชันระบายน้ำฝนได้ดี และก็ยังมีผนังหนาสีขาวสะอาดตา ช่วยเก็บความเย็นภายในบ้านได้เป็นอย่างดี รวมถึงความตั้งใจที่จะฉาบปูนให้มี texture ที่มีความเว้านูนแบบงานคราฟต์ไม่เนียบหรูหราทำให้บ้านสไตล์นี้มีอารมณ์เป็นบ้านพักตากอากาศแบบยุโรปที่ผสมผสานอย่างลงตัวกับธรรมชาติ จึงมีความคลาสสิกแต่อบอุ่นแบบบ้านไร่ชนบทร่วมสมัยอย่างที่เห็น นอกจากเรื่องสถาปัตยกรรมแล้วผมยังให้ความสำคัญในเรื่องของสี สีเป็นเรื่องเล็กๆ ที่สามารถสร้าง mood และก็บ่งบอกรสนิยมของเจ้าของบ้านได้เป็นอย่างดี เรื่องของสีมันเต็มไปด้วยรายละเอียดและรสนิยมที่ซับซ้อน อย่างที่เห็นหลังคาคือ character ที่ชัดเจนโดดเด่นที่สุดของบ้านหลังนี้ ผมจึงให้ความพิถีพิถันเป็นพิเศษในการเลือกใช้หลังคา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการเลือกสี ผมเลือกใช้หลังคาเมทัลชีท COLORBOND สีเทา Carbonic Grey ทำให้หลังคา cottage สไตล์ Cape Dutch หลังนี้มีเอกลักษณ์ด้วยสีเทาเข้ม สวยโดดเด่น แต่ดูสงบนิ่ง บอกตัวตนของผมได้เป็นอย่างดี สีเทาเข้มที่ผมเลือกจึงสะท้อนความเป็นคนเรียบง่าย อบอุ่น รักในงานศิลปะ และชอบใช้ชีวิตกลมกลืนกับธรรมชาติ มีความชัดเจนร่วมสมัย มั่นใจ และมีสไตล์เป็นของตัวเอง นอกจากสีที่สวยแล้วยังต้องทนทาน และแม้เวลาผ่านไปนานๆ ต้องทนต่อแดดฝนสภาพอากาศในบ้านเรา ต้องดูแลง่าย และดูสวยโดดเด่นอยู่เสมอ ด้วยคุณสมบัติแบบนี้ผมจึงเลือกใช้หลังคาเมทัลชีท COLORBOND นอกจากจะมีสีสวย ๆ ให้เลือกมากมายแล้วยังมี Clean Technology ที่เป็นเทคโนโลยีช่วยลดการยึดเกาะของคราบฝุ่น เวลาฝนตกก็จะช่วยชำระล้างคราบฝุ่นได้เอง เหมือนหลังคาที่ทำความสะอาดตัวเองได้ทำให้หลังคาของผมสีสวยอยู่เสมอ พร้อมกับรับประกันไม่ผุกร่อนสูงสุด ส สามสิบห้า ปีทำให้ผมมั่นใจว่าหลังคาบ้านผมจะสวยและก็ทนไปได้อีกยาวนานเลยครับ นอกจากสีเทาเข้มของหลังคาจะตัดกับผนังสีขาวได้สวยแล้ว ยังให้ความรู้สึกหนักแน่นมั่นคงแข็งแรงและคลาสสิกอีกด้วย เพราะสีเทาเข้มเป็นสีที่อยู่กึ่งกลางระหว่างสีดำที่ดูหนักแน่นแข็งแรง กับสีขาวที่ดูสะอาดบริสุทธิ์ พอเอามาจับคู่กับอาคารสีขาวทำให้เกิดความรู้สึกเรียบง่าย สมดุลอย่างมีชั้นเชิง ดูหรูหราแบบไม่ต้องอวด และก็ยังให้ความรู้สึกสงบเงียบเย็น เหมาะกับความเป็นชนบท มีความโมเดิร์นคลาสสิกดูทันสมัย แต่สามารถอยู่ร่วมเฟรมกับธรรมชาติ ต้นไม้ภูเขาได้แบบไม่ตะโกน และสีเทาของ COLORBOND ที่ผมเลือกมานั้น สะท้อนสีของก้อนหิน ต้นไม้ ภูเขา และกลมกลืนกับบรรยากาศของธรรมชาติที่เขาใหญ่ได้ไม่แพ้ที่เซาท์แอฟริกาเลยครับสำหรับใครที่กำลังสร้างบ้านและกำลังตัดสินใจเลือกใช้หลังคาอยู่ ผมแนะนำให้เลือกใช้หลังคาเมทัลชีท COLORBOND เลยครับ หลังคาที่มีสีให้คุณเลือกหลากหลาย สีสวยบอกตัวตน รสนิยมของคุณได้เป็นอย่างดี และที่สำคัญสีสวยทนทำความสะอาดง่าย และบ้านของคุณจะสวยตลอดเวลาครับ